สองราศีที่ดวงพลิก ชีวิตรุ่งโรจน์รุ่งเรือง หลังวันวิสาขบูชา สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนค่ะมาตรวจเช็คดวงชะตาของราศีคนที่ดวงดีนะคะ หลังวันวิสาขบูชาค่ะ วันวิสาขบูชานะคะ เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะ ก็คือมีเหตุการณ์สำคัญนะคะ เกิดขึ้น สาม เหตุการณ์ด้วยกันค่ะ ในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก หรือเดือนเวสาขะพระจันทร์เสวยวิสาขฤกษ์ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีมาแล้วนะคะ เหตุการณ์ที่หนึ่งค่ะ ก็คือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูตินะคะ ณ ป่าลุมพินีวันค่ะ บริเวณรอยต่อของกรุงกบิลพัสนะคะ ของฝ่ายพระราชบิดา และกรุงเทวทหะค่ะ ของฝ่ายพระมารดาค่ะ เหตุการณ์ที่สองนะคะ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ค่ะ หลังจากออกผนวดนะคะ ได้หกพรรษาค่ะ ตรัสรู้นะคะ ตอนพระชนมายุ สามสิบห้า พรรษา ณ ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราค่ะ และเหตุการณ์ที่สามนะคะ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานค่ะ ตอนพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา ณ เมืองกุสินาราค่ะ วันวิสาขบูชาในปีนี้นะคะ ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ เป็นวันพุธนะคะ วันขึ้น สิบห้า ค่ำที่ตรงกับวันพุธค่ะ เขาจะเรียกว่าวันเพ็ญพุธนะคะ ซึ่งวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ก็เป็นวันอุปคุตวันเพ็ญพุธและวันวิสาขบูชา เป็นวันอภิมหามงคลนะคะ ที่ควรทำบุญอย่างยิ่งค่ะทั้งนี้วันพระอุปคุตนะคะ ซึ่งเชื่อกันว่าพระอุปคุตค่ะ คือพระอรหันต์นะคะ ที่มีฤทธิ์เดชมาก หลังจากที่พระพุทธเจ้าดับขันธ์ปรินิพพานค่ะ เมื่อมีการสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งหนึ่งนะคะ และพระอุปคุตค่ะ ก็คือผู้ที่จับมารไปขังไว้ใต้บาดาลนะคะ แล้วก็ใช้กัลปังหาสูงค่ะ กันเอาไว้ไม่ให้เหล่ามารนะคะ มาขัดขวางการสังคายนาพระไตรปิฎกค่ะพระอุปคุตนะคะ เป็นพระอรหันต์นะคะ ที่มีฤทธิ์แล้วก็มีความเชื่อว่าในวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำนะคะ ที่ตรงกับวันพุธค่ะ ก็คือวันเพ็ญพุธ ท่านจะมาแสดงตนผ่านทางสามเณร ผ่านพระนะคะ หากว่ามีการตักบาตรในช่วงหลังเที่ยงคืนค่ะ ซึ่งทางภาคเหนือนะคะ ก็จะมีความเชื่อในเรื่องนี้กันมากๆ เชื่อกันว่าหากการได้ตักบาตรหลังเที่ยงคืนค่ะ จะทำให้มีเหลือกินเหลือใช้ร่ำรวยเป็นเศรษฐี สุขภาพแข็งแรง มีความรักที่ยืนยาว แล้วก็บังเกิดแต่สิ่งดีๆที่เป็นมหามงคลค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ บางคนค่ะ เขาก็เชื่อว่าพระอุปคุตนะคะ ยังมีชีวิตอยู่ในกลางสะดือทะเลค่ะ เพราะว่าพญานาคนะคะ เป็นผู้ดูแลอยู่ค่ะ และยิ่งปีนี้นะคะ เป็นปีมังกรใหญ่นะคะ เป็นปีที่มหามงคลด้วยนะคะ บางท่านก็จะนับถือแล้วก็มีการได้บูชาพระอุปคุตค่ะ เพื่อส่งเสริมให้มีความร่ำรวย ความโชคดีนะคะ ป้องกันภัยในรอบทิศค่ะ ในประวัติพระอรหันต์ทั้งหมดนะคะ ไม่มีใครที่จะมีฤทธิ์เดชเทียบเท่ากับพระอุปคุตได้เลยค่ะ เพราะท่านนะคะจะมีฤทธิ์ทั้งหมดสองด้านค่ะ ก็คือด้านแรกนะคะ จะเป็นการป้องกันภัยจากพญามาร แล้วก็เหล่ามารทั้งหลายค่ะ ด้านที่สองนะคะ ก็จะช่วยให้เกิดโภคทรัพย์ เกิดโชคลาภ ทำมาค้าขึ้นนะคะ การบูชาพระอุปคุตเนี่ยก็เหมือนการได้รับโชคสองด้านนั่นเองค่ะ เรามาดูในเรื่องของโหราศาสตร์กันบ้างนะคะ จะมีหลายราศีนะคะที่ ชีวิตอึมครึมค่ะ แล้วก็ต้องอดทนนะคะมานานค่ะ ช่วงฤกษ์ดีที่ผ่านมานะคะ ชีวิตเนี่ยก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงให้เห็นค่ะ ตั้งแต่ในช่วงของวันที่ สิบสี่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ ในช่วงที่ดาวอาทิตย์ได้ย้ายยกเข้าสู่ราศีพฤษภค่ะ และถัดมาก็จะเป็นในช่วงของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ที่ดาวศุกร์เนี่ยย้ายยกเข้าสู่ราศีพฤษภเช่นเดียวกัน และวันที่ ยี่สิบห้า ที่จะถึงนี้นะคะ ดาวพุธค่ะก็จะย้ายยกเข้าสู่ราศีพฤษภอีกเช่นเดียวกัน เมื่อมาเจอนะคะกับดาวพฤหัสบดีแล้วก็ดาวมฤตยูค่ะ รวมเป็นดาวห้าดวงนะคะที่อยู่ในราศีพฤษภ และเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ วันวิสาขบูชาที่ผ่านมานี้นะคะ ก็เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงนะคะ เป็นวันขึ้น สิบห้า ค่ำก็ได้รับแสงนะคะจากพระจันทร์มาเพิ่มอีกกลายเป็นปรากฏการณ์นะคะที่พิเศษค่ะ รอจากดาวที่ขับเคลื่อนตรงนี้นะคะ หลายราศีที่อึมครึมค่ะ เคยดวงไม่ดีนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ เริ่มตั้งแต่ในช่วงของวันที่ สิบหกถึงยี่สิบห้า พฤษภาคมค่ะ ทุกราศีนะก็จะทยอยนะคะ ดวงดีขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตในทางที่ดีขึ้นค่ะ ดวงจะลงล็อกทันทีในทุกราศีนะคะ แต่ว่าจะมีอยู่สองราศีนะคะที่โดดเด่นมากๆ ชีวิตจะรุ่งโรจน์นะคะ เป็นดวงชะตาที่ดวงเปิดค่ะ จะมีโชคดี เรื่องการงานการเงินนะคะ สิ่งที่คาดหวังไว้นะคะ ก็จะเกื้อกูลนะคะ ให้มีความเจริญรุ่งเรืองและมีความสุขค่ะ หมอลักษณ์ค่ะได้เปิดคำทำนายนะคะในรายการแฉที่บอกถึงราศีที่ดวงเปิดนะคะสองราศีนี้ราศีแรกนะคะ จะเป็นจุดเริ่มต้นที่รุ่งโรจน์เป็นจุดเปลี่ยนแปลงที่จะนำไปสู่ความสำเร็จค่ะ แล้วก็จะโดดเด่นนะคะในเรื่องของกิจกรรมสิ่งที่ทำอยู่มีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินเพิ่มนะคะ แล้วก็การงานค่ะซื้อง่ายขายคล่องนะคะ ประสบความสำเร็จในเดือนพฤษภาคมนี้ หลายคนดีค่ะ หลายคนก็อาจจะมีในเรื่องของการติดขัดเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ดาวอังคารเนี่ยเลขสามนะคะ ไปจนถึงเดือนมิถุนายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เหตุปัจจัยนะคะ ด้านตรงเนี่ยยังไม่เกื้อกูลต่อตัวตนนะคะ แต่ว่าอาจจะรู้สึกยังไม่ค่อยที่จะมีกำลังค่ะ แต่ว่าจากนี้ไป หนึ่ง ปีเต็มเลยนะคะ จากวันที่ สามสิบ เมษายน เป็นต้นไปก็จะมีโอกาสรวยนะคะ มีโอกาสที่จะ มีฐานะแล้วก็มีทรัพย์สินค่ะ ในแต่ละพื้นดวงนะคะ ชะตาเดิมเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันค่ะ คน ที่นะคะเกิดสร้างบุญกุศลไว้ก็จะเกื้อกูลแล้วก็ส่งผลค่ะ การเงินจะโดดเด่นนะคะ มั่นคงแล้วก็แข็งแรงเต็มกำลังตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะคะ ดาวเจ้าเรือนเจรจาการงานค่ะที่เคยติดขัดนะคะก็จะทำให้การเจรจาเปลี่ยนเป็นคล่องตัวนะคะ มีโอกาสมีช่องทาง มีความหวังแล้วก็มีกำลังใจเพิ่มขึ้นค่ะ มีความปรารถนานะคะ แล้วก็ผลที่ประสบนะคะจะได้รับผลตอบกลับมาอย่างดีเกินสิ่งที่คาดหมายไว้ด้วยค่ะ ราศีนี้นะคะก็คือราศีเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม รวมไปถึงลัคนาราศีเมษด้วยนะคะ และอีกหนึ่งราศีนะคะ ราศีนี้เนี่ยเขาบอกว่าชีวิตค่ะจะเปลี่ยนจากร้ายกลายมาเป็นดีนะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเดือนพฤษภาคมนี้ถือว่าต้องรอเวลาเช่นเดียวกันค่ะ หลังจากที่รอมานานนะคะ ที่ผ่านมานะคะ หนึ่งปีเนี่ยดาวพฤหัสโคจรเป็นวินาศ เรือนอริมรณะวินาศนะคะ ก็คือไม่เกื้อกูลค่ะ มีจุดอับตั้งแต่ในช่วงของวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงวันที่สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะคะ ราศีนี้เนี่ยยังรู้สึกว่าทำอะไรก็ยังไม่ลงล็อกค่ะ ไม่เข้าที่นะคะ หลังจากที่เป็นอะไรเรื้อรังนะคะ ไม่สำเร็จสักอย่างมาตลอดเลยค่ะ แต่หลังจากวันที่ สามสิบ เมษายนนะคะ เข้าสู่เดือนพฤษภาคมค่ะ ดาวพฤหัสนะคะ ก็ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภตรงๆนะคะ อยู่ไปหนึ่งปีเต็มเลยสิ่งที่เราทำมาตั้งแต่อดีตชาตินะคะ จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็จะนำพาให้เราได้เกิดผลดีค่ะ แต่มันยังไม่ได้แสดงผลชัดเจนอะไรนักนะคะ หลังจากนี้นะคะก็คือวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ ดาวพุธเนี่ยดาวความเคลื่อนไหวนะคะ มีดาวมาชุมนุมครบนะคะ ถือเป็นจุดเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนแบบจากร้ายกลายมาเป็นดี เป็นจุดที่เปลี่ยนชีวิตพลิกเลยนะคะ ร่างกายนะคะที่เคยป่วยนะคะก็จะดีขึ้นนะคะ ก็จะหายป่วยค่ะ เรื่องงานที่อาจจะเคยได้เริ่มต้นไว้นะคะ ที่คาราคาซังอยู่นะคะ จะเริ่มต้นไปได้ดีค่ะ หาทางที่ใช้ได้ลงตัวนะคะ การเงินเนี่ยถ้าพ้นในช่วงของวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ สภาพการเงินเนี่ยจะเริ่มเด่นค่ะ จะมีความชัดเจนขึ้นดีขึ้นนะคะ เชื่อมั่นไปอีกยาวๆเลยนะคะ สองถึงสาม เดือนหลังจากนี้นะคะ การเงินจะดีมากๆเลยละค่ะ และราศีนี้นะคะก็คือราศีพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายน รวมไปถึงลัคนาราศีพฤษภด้วยนะคะ หมอลักษณ์ค่ะยังได้บอกด้วยนะคะว่าอาจจะมีอีกหนึ่งราศีที่ดวงดีนะคะไม่แพ้จากสองราศีนี้เลยนะคะก็คือราศีพิจิกนะคะผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมค่ะแต่ว่าดวงก็อาจจะยังไม่ได้โดดเด่นนะคะเท่ากับราศีทั้งสองที่ได้บอกมานะคะแต่ว่าเป็นลำดับที่สามเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับราศีพิจิกค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะการโคจรเคลื่อนย้ายของกลุ่มดาวต่างๆนะคะก็จะส่งผลในชะตานะคะของแต่ละราศียังไงถ้าเราประพฤติตัวเองค่ะอยู่ในความดีไม่ผิดศีลธรรมไม่ผิดกฎหมายผลดีย่อมนะคะส่งผลดีย้อนกลับมาให้เราเช่นเดียวกันเป็นกำลังใจให้กับทุกราศีนะคะขอบคุณค่ะ